สวัสดีครับผมก็ตอนนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์กักตัว ตอนนี้อยู่ในโซนบ้านพักของที่ทำงานนะครับ พอดีผมทำงานราชการด้วย แล้วก็ทำเทอร์โบไปด้วยควบคู่กันไปนะครับทำเทอร์โบก็เป็นอาชีพหลักด้วยวะ <laughs> งานราชการเป็นอาชีพรอง แต่ว่างานหลักก็คืองานหลวงครับ เราไม่เอาเปรียบหลวงอยู่แล้วก็เต็มเวลาครับจันทร์ถึงศุกร์ทำงานราชการ แล้วก็วันหยุดก็ทำเทอร์โบอยู่บ้าน แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เพราะว่ามีเพื่อนร่วมงานนะครับ เป็นโควิด1คนก็ผมนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วคนที่นั่งติดกันน่ะก็เป็นโควิดนะครับ ก็เพิ่งทราบผลทีนี้เราก็เลยอยู่ในผู้เสี่ยงสูงนะ เพราะว่าเรานั่งทำงานติดกันเลย ทีนี้ก็เลยเอาตัวเทอร์โบเนี่ยมาทำอยู่ที่บ้านพักด้วยนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่าวันนี้ทำอะไร เดี๋ยวพาไปดูครับแป๊บหนึ่ง อยู่โคนต้นไม้นะโอเค อันนี้นะครับ เอาเทอร์โบมาล้างก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าล้างยังไงนะครับ มีตัวไหนบ้าง โอเค นี่นะครับ อันนี้คือสภาพล้างแล้วนะ นี่นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่สภาพล้างหมดแล้วนะครับนะมี hx50 hx35 โอเคให้ดูทีละตัว ผมไม่แน่ใจว่าแสงมันจะชัดป่ะนะ อันนี้เป็น hx50 นะครับ เดิมทีเนี่ยสภาพมันจะมามอมมากเลย เราดูไม่ได้เลยครับ และเวลาไปใช้งานเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันสกปรกแค่ไหน ดังนั้นเราต้องมารื้อล้างทั้งหมดเลยครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย อันนี้เสื้อกลาง hx50 นะ ผมไม่แน่ใจแสงมันจะชัดป่ะนะ อันนี้เสื้อกลางนะครับ เราก็ใช้น้ำยาในการล้างในการกัดนะ อันนี้มีสนิมนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปปัดอีกทีนึงนะครับ อันนี้เราล้างแล้ว แต่ว่าพอมันแห้งมันก็เลยเป็นคราบสนิมบางๆนะ แต่พวกสนิมใหญ่หลุดไปหมดแล้วนะครับ ใส่แมสไปด้วยพูดไปด้วยโคตรเหนื่อย อันนี้นะเนี่ยครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาดหมดเลยครับ เนี่ยพวกเนี้ยบ่าแหวนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จุดสัมผัสต่างๆ ที่เกี่ยวกับพวกโอลิงนะครับ บ่าแหวนหน้าบ่าบูทบ่าอะไรเงี้ยครับ ต้องปัดใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ พวกร่องโอลิงข้างในเนี่ยครับต้องปัดใหม่ทั้งหมดเลย เนี่ยครับ พวกบ่าแหวนหน้าใช่ไหม อันนี้เขาเรียกคอล่า นะครับ เนี่ยพวกบ่าแหวนข้างในเนี่ยครับ ต้องไปปัดทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย พวกลักษณะ แหวนหน้าอะไรต่างๆ กระดุมเนี่ยนะ โทษทีผมถ่ายมือเดียวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ โฟกัสได้ไหมเนาะ โอเค เอามองไม่ค่อยจะเห็น นะครับ เนี่ยในนี้ก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยหมดเลย นะครับบูชหน้าบูชหลังเราล้างหมดแล้วเนี่ย ทำความสะอาดให้ทุกจุดครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าเวลาเอาไปใช้งานเราก็ไม่รู้ไงว่าบางทีอ่ะเนี่ยพวก กันรุนอ่ะเดี๋ยวนะ ผมถ่ายให้ดูแป๊บนึงเนี่ย พวกกันรุนเนี่ยมันจะมีรูน้ำมันเล็กๆเห็นไหมครับเนี่ย กล้องมันก็ไม่ค่อยจะโฟกัสเนี่ย รูน้ำมันเล็กๆต่างๆพวกเนี้ยต้องมาทะลวงใหม่หมดเลยครับเนี่ย เพราะว่าน้ำมันอ่ะมันจะวิ่งผ่านพวกรูเล็กๆพวกเนี้ยแล้วก็มาวิ่งมาผ่านเลี้ยงพวก บูชทองเหลืองต่างๆเนี่ยครับพวกรูต่างๆพวกเนี้ย น้ำมันมันจะวิ่งผ่านทั้งหมดเลย ถามว่าทำไมต้องทำความสะอาดอ่ะ ก็เราไม่รู้ไงว่ามันจะมีคราบตะกังคราบน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยติดมาหรือเปล่า แล้วเวลาไปใช้งานบางทีน้ำมัน เลี้ยงถึงบ้างไม่ถึงบ้างเงี้ยครับมันก็สึกหรอง่ายใช่ไหมเราก็ต้องล้างใหม่หมดเลยครับเนี่ย บ่าแหวนอะไรพวกนี้ต้องขัดใหม่หมดนะครับ หน้าสัมผัสต่างๆพวกนี้เราเทอร์โบเราคัดเข้ามันก็จะสภาพแบบว่า เกือบ 100% อยู่แล้วนะครับดังนั้นอะไหล่ที่ถอดมาเนี่ย ก็ไม่ได้เปลี่ยนใช้ของเดิมทั้งหมดแต่ว่าเราแค่รื้อมาทำความสะอาดนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องทำความสะอาดใหม่หมดเลย นะครับอันนี้คือเราแค่ล้างเอาคราบสกปรกใหญ่ๆออกแต่ว่าตอนประกอบเราก็ต้องทำความสะอาดอีกทีนึงตามจุดสัมผัสต่างๆเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็น hx50 เหมือนกัน นะครับเนี่ยใบหน้าใบเนอร์เราล้างกัด พวกคราบอะไรต่างๆออกทั้งหมดเลย เนี่ยนะเนี่ยเราก็ต้องกัด บางที hx50 เหมือนกันนะแต่อะไหล่ข้างในไม่เหมือนกันดูนะ อันนี้ของลูกนี้นะครับ hx50 เห็นไหมดูกระดุมหน้า แหวน2ตัวนะแบบนี้นะครับ แต่ดูตัวนี้นะ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะวะ ตัวไหนวะนี่เห็นไหม กระดุมหน้ายังไม่เหมือนกันเลยดูดิอันนี้แหวนตัวเดียว นะครับ อันนี้แหวน2ตัว นี่นะ แหวนคู่แหวนคู่เรียกแหวนคู่แต่แหวนหลังเหมือนกันครับอันนี้เหมือนกัน เป็นแหวนตัวเดียวนะอันนี้แหวนตัวเดียว เป็น hx50 ใบหลัง72นะใบหน้าเท่ากันนะครับแต่อะไหล่ข้างในไม่เหมือนกันเวลารื้อเราต้องแยกชุดงี้ไงเพราะว่า อะไหล่ข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันปนกันไม่ได้นะครับเวลารื้ออย่าไปปนกัน ปนกันแล้วประกอบกับลูกเดิมไม่ได้เพราะว่า เนี่ยอย่าง2ลูกนี้ใช่ไหม hx50 เหมือนกันนะ แต่ว่าการ balance ไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าอย่างแกนตัวนี้เนี่ยเขาก็ต้อง balance คู่กับใบหน้าตัวนี้ ต้อง balance กันนะครับอันนี้ก็ balance กันเพราะมันเป็นคู่ของมันอยู่แล้ว ถ้าเราไปสลับ balance จะเสีย อันนี้ hx 35 ฝาแดง รุ่นนี้ขายดีจัดมาไม่เคยพอสักที นะครับ อันนี้ก็ ล้างแล้วอันนี้ hx 35 ใบหลัง60 มิลนะ12 ใบตัวเนี้ย ผมจะใช้อยู่แค่11กับ12ใบนะครับทางร้านเราจะใช้แค่ใบหลัง11กับ12ใบเท่านั้นเพราะว่า10ใบก็ใช้ครับแต่ว่าเสียงมันจะไม่เหมือนกัน ถามว่า hx 35 เหมือนกันทำไมเสียงไม่ออก ใบหลังนี่นะครับเป็นตัวกำหนดว่าเสียงจะดีหรือไม่ดีประกอบกับโครงหลังที่กึงไว้ด้วย ใช่ไหม กึงได้สเปคไหมร่องลมเป็นยังไง นะครับอันนี้เป็นตัว แหวนหลังคู่นะนี่แหวนหลัง2ตัวนะครับ เสน่ห์ hx 35 จะอยู่ตรงนี้ แต่บางรุ่นก็เป็นแหวนตัวเดียวดังนั้นไม่ได้มีข้อกำหนด แต่ตัวนี้ เป็นงานไต้หวันเก่าจากไต้หวันมานะครับ เสน่ห์อีกตัวก็คือ ตัวนี้เป็นใบ billet เนี่ยแล้วราคาผมขายก็ หมื่นนิดๆอ่ะแล้วใบ billet แท้โรงงานเลยนะ ถามว่าราคานี้ไปหาที่ไหน แล้วผมล้างทำความสะอาดให้ขนาดเนี้ยดูนะครับ เนี่ยสนิมบางๆนะผมไปปัดออกหมดนะ เนี่ยอันนี้เราก็ขจัดคราบตัวใหญ่ออกไปหมดแล้ว เนี่ยครับพวกกระลุนอะไรพวกเนี้ยเนี่ยนะ ไปดูนะเนี่ย มันจะมีรู ที่ให้น้ำมันวิ่งต่างๆพวกนี้เดี๋ยวเราต้องทะลวงทั้งหมดเลยเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าน้ำมันมันสามารถลงไปเลี้ยงบูชเลี้ยงแหวนต่างๆเลี้ยงอุปกรณ์ข้างในต่างๆได้ดีเพราะว่าเวลาไปใช้งานมันจะได้ใช้นานๆไม่ใช่เอามารื้อแล้วก็ ล้างข้างนอกขายอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องมา คือถ้าเทอร์โบแบบเทอร์โบใหญ่แล้ว เขาเรียกอะไรมันต้องใช้แบบหวังผลได้เนาะ โอเคอันนี้ ไฮไลท์เลย ไม่ได้ตั้งใจมาตัวสุดท้ายนะมันอยู่ริมพอดี <laughs> โอเคเดี๋ยวถ่ายดูแป๊บนึง นี่ก็ใบหลัง ไม่ใช่ใบหลังใบหลังเนี่ย12ใบเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้จะราคาสูงหน่อยเพราะอะไร บางคนรู้แล้วแหละเพราะอะไรนี่ผมจะให้ดู มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ไม่ใช่ฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ นี่นะ UK ถ้ามี Made in UK แบบนี้ ไม่ต่ำกว่า 12,000 นะครับ ไม่ต่ำกว่า 12,000 และที่สำคัญใบ billet ด้วย บางที UK นะ แต่ว่าไม่ใช่ใบ billet ก็มีนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันติดมาลูกเดียว คือจริงๆแต่เทอร์โบล็อตเนี้ยเป็นไต้หวันหมดเลยมันใบ billet นะครับ แต่ว่ามันมีUK มาลูกหนึ่งหลงมา มีลูกเดียว ใครสนใจก็โทรมานะครับ หรือแชทใน Facebook มาก็ได้ ถ้าผมไม่ได้รับสายขออภัยนะครับ เนี่ยเราล้างให้หมดแล้วข้างใน เห็นไหมเนี่ย กระดุมคอล่าข้างหน้าไม่เคยจะเหมือนกันนะต้องแยกกันไว้ ตัวนี้ UK นะครับ บอกราคาเลยก็ได้ ผมเอาแค่12,000แต่บางที่ขายราคาสูงกว่านี้นะ UK แท้นะครับ แท้ Made in England นะ จริงๆ มันจะมีเขียนบอกตรงเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆ แต่อันนี้สีมันสีด้านมันกัดอยู่ทับอยู่ก็เลยขี้เกียจแกะนะครับ แต่เราดูข้างตัวก็รู้แล้วเนี่ย ฝั่งนี้นะมันกลับหัวอยู่นะ Made in UK มีตัวเดียวนะ UK อันนี้ราคาจะถูกกว่าหน่อยนึง แต่เป็นของไต้หวัน แต่ใบหน้า billet เหมือนกันนะครับ ใบหน้า billet เหมือนกัน แต่ UK มีลูกเดียว สนใจก็รีบๆเลย ลูกเดียวจริงๆนะ ผมไม่ได้โกหกนะครับ เข้าร่มแล้วไม่ไหว ร้อนจัดนะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่กักตัวแล้ว สาธารณสุขบอกว่าห้ามไปไหนคุณต้องอยู่ที่นี่ โอเคได้ อันนี้ผมจะให้ดูเทอร์โบก่อนล้างมันจะเป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งอันนี้สภาพเดี๋ยวนะ อันนี้ผมยกมาแค่ทำแค่อยู่แค่ช่วงกักตัวนะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบสภาพที่ยังไม่ได้รื้อหรือล้างใดๆ แล้วแค่ถอดโครงหลังออกก็จะเป็นสภาพแบบนี้ นี่เนี่ยเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมมันต้องล้างไงนะครับ เนี่ยสภาพเนี่ยแล้วน้ำมันนะครับ น้ำมันเข้า น้ำมันกลับเนี่ยไม่ได้อุดมาเห็นไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีคราบสกปรกหรืออะไรที่มันหล่นเข้าไปหรือเปล่านะครับ ก็ไว้ใจไม่ได้ ก็ต้องรื้อล้างใหม่ทั้งหมดนะครับ เนี่ยต้องรื้อล้างใหม่ทั้งหมด คือไอ้น้ำมันกลับไม่อุดมาครับ ไม่เท่าไหร่ แต่อีน้ำมันเข้าเนี่ยนะครับ ต้องอุดนะ เราทำเสร็จเราก็ต้องอุดครับ กันอะไรมันหล่นเข้าไป เนี่ยเห็นไหมคราบสนิมคราบอะไร ก็ต้องกัดออกทั้งหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหม ประกงประเก็นเก่าเนี่ยถ้ามันหลุดเข้าไปในตัว ทางเดินน้ำมันเรียบร้อยครับ พังไม่เหลือ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องรื้อล้าง อันนี้คือเราล้างเสร็จแล้วลูกหนึ่งประกอบแล้วเรียบร้อย ก็จะได้สภาพแบบนี้ เห็นไหมครับ ใบหลัง วิ้งวิ้งแบบนี้ นี่เห็นไหมผมก็จะอุด ทางเข้าน้ำมันแบบนี้เพื่อไม่ให้อะไรมันเข้าไปใช่ไหมครับ แต่ตัวทางน้ำมันไหลกลับอันนี้ไม่ได้อุดไปนะ เพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรเห็นไหมครับ ข้างในก็จะวิ้งแบบนี้เลย อันนี้คือเรารื้อล้างประกอบ กับเรียบร้อย พร้อมใช้งาน อันนี้ก็รอไปกลึงโครงหลังใส่ก็พร้อมขายครับผม เนี่ยกลับมาดูสภาพนี้อีกที เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ล้างได้ไง ดูข้างใน เห็นไหม ในไส้กลาง นี่ไงมืดตึ๊บมองไม่เห็น โอเคดูลูกนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ คราบตะกังน้ำมันอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในอ่ะเราก็ต้องเอามันออก คืออะไร <laughs> โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ